ครับมาดูหลักการทำงานของระบบลิงก์นะครับ เชื่อมโยง นะครับวิทยุสื่อสาร อันนี้ผมตั้งเป็นสมมุติเป็นตึกชั้นที่1นะครับ ตึกชั้นที่ 2 แล้วก็นี่ตึกชั้นที่3นะครับ สมมุติว่าชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 3 ติดต่อไม่ได้นะครับ มันอับสัญญาณนะครับ เราก็ตั้งเป็นระบบลิงก์ขึ้นมาแต่ละชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 เราก็ตั้งระบบลิงก์ขึ้นมา 1 ตัว ประกอบด้วยวิทยุสื่อสารกล่องอินเทอร์เฟซแล้วก็คอมพิวเตอร์ 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ชั้นที่ 2 ก็ตั้งระบบลิงก์ไว้ 1 ตัวเช่นกัน ชั้น 3 ก็ตั้งระบบลิงก์นะครับ เมื่อตั้งระบบลิงก์นะครับ ทุกอย่างเราจะเชื่อมโยงผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้โปรแกรม TS3 ทีนี้เวลาเราจะติดต่อกันนะครับ เราจะติดต่อผ่านสถานีลิงก์ที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติว่า ชั้นที่ 1 จะติดต่อกับชั้น ที่3ครับ เราไม่จำเป็นต้องกด 1 ขึ้นไปที่ 3 นะครับ เรากดผ่านสถานีลิงก์ของเรานะครับ ชั้นที่ 1 ให้ผ่านสถานีลิงก์นะครับ สถานีลิงก์ชั้นที่1นะครับ มันจะเชื่อมโยงด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วมันก็จะไป ออกที่ สถานีลิงก์ชั้นที่ 3 นะครับ มันก็จะกระจายสัญญาณออกมาจากเครื่องวิทยุตัวที่เราเชื่อมลิงก์ไว้ออกมานะครับ กระจายสัญญาณออกมา สู่เครื่องที่ standby อยู่ชั้นที่ 3 นะครับ ทีนี้ก็ ชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 3 ก็สามารถติดต่อกันได้ชัดเจนนะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยโปรแกรม TS3 เป็นตัวกลางเชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงผ่านตัวกลางนะครับ ชั้น 2 ก็เหมือนกันนะครับ คุยกับชั้น 1 ก็แค่ว่ากด จากวิทยุเนี่ยนะครับให้ถึงสถานีลิงก์ ชั้นที่2นะครับ เราก็จะสามารถติดต่อกันได้หมดทุกชั้นนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ติดต่อกันได้หมดนะครับ โดยผ่านตัวสถานีลิงก์ของแต่ละชั้นของตึกที่เราวางไว้ นะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของระบบลิงก์ก็คือโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้ร่วมกับวิทยุสื่อสารได้นะครับ โทรศัพท์เราลงโปรแกรมไว้นะครับ เราก็สามารถฟังขายวิทยุสื่อสารได้ และในทางกลับกันเรากดจากโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปออกวิทยุสื่อสารได้นะครับ ไปอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเราก็สามารถ ใช้วิทยุสื่อสารกับโทรศัพท์คุยกันได้นะครับ มันจะมีข้อดีอย่างนี้นะครับผมนี่ผมอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ